ไหนขอขอดูหน่อยว่ามันมันของแท้หรือเปล่าพี่หอยอ่ะ
ของแท้ครับของแท้ครับ
โอ้ยนี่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 
นี่ครับของแท้เลยครับ นี่เลยครับ นี่
นี่โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ
นี่หอย เออครับ เนี่ย
เอ๊ะทำไมอันนั้นมันสีมันหมองๆอย่างนั้นล่ะพี่
เออหมองๆอย่างนี้คือเรายังไม่ได้อาบน้ำชะละร่างกายให้เขานะครับ
ไหนของแท้หรือเปล่าเช็คก่อนโอ้
เนี่ย นี่ครับนี่ถ้าเรามาทำความสะอาดอย่างนี้มันก็ดูสวยครับเห็นไหมครับ
อ
นี่คืรับคือตะไคร่น้ำเขาเกาะนิดหนึ่งครับ
ม
เราเลี้ยงแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ให้หัวอาหารไม่ได้อะไร เรากินหากินพวกไอ้ใบตำลึงพวกนี้พวกก้านมะละกออย่างนี้ครับ เนี่ย
อื
เขาจะกินใบตำลึงเขาจะกินไปหมดแล้วครับนี่เหลือแต่ก้านเขา
ม นี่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 มีอะไรเนี่ยก้านมะละกอ
อันนี้ ก้านมะละกอครับเนี่ย
เขาก็กินได้ด้วยเหรอพี่
กินครับกินครับกิน
อ๋อ
นี่ครับ
ขออนุญาตแล้วกันเนาะครับ อัปเดตหน่อย
ครับ
เพราะว่าระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีนี่ ตลาดหอยราคาเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้
ก็ราคามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละครับ
ราคายังอยู่เหมือนเดิม
ครับอย่างพ่อแม่พันธุ์เขาก็ขายตามฟาร์มต่างๆ
อืม
ก็คู่ละหกสิบเจ็ดสิบบาทอย่างนี้ครับ
คู่ละหกสิบเจ็ดสิบบาท
ครับพ่อแม่พันธุ์นะครับเชอรี่ทอง
ครับ ครับ
อ่า แล้วก็ไซส์พวกเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเนี่ยก็ตามขนาดตามไซส์ครับ
ตามราคาคือราคาจะไม่ไม่มีอ่อนลงเลยใช่ไหมพี่เรือ
ไม่มีอ่อนครับ ไม่มีอ่อน
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมดาวเรืองจำปาแดงครับ อยู่บ้านไพศาลครับตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่หนึ่งปีผ่านมานี่ หอยที่เลี้ยงไว้นี่ เป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่
โอ้เป็นสายพันธุ์หอยเชอรี่สีทองเนื้อทองครับ
โอ้ทำไมสีมันแปลกๆอะฮะพี่
โอ้อันนี้เอาขึ้นมาจากบ่อดินเรามาพักก่อน
อ๋อ
คือมีลูกค้ามาสั่งจองไว้นี่ไม่ใช่ว่าเราจะจับให้ลูกค้าทันทีเลย เดี๋ยวกลัวมันจะปรับสภาพน้ำไม่ได้ คือเราต้องเอาขึ้นมาจากบ่อดินเนี่ยบ่อธรรมชาติ แล้วเอามาพักไว้ในบ่อปูนของเรานี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำแล้วเราก็ส่งลูกค้าจะไม่มีการตาย คือเราไม่เอาขึ้นมาเยอะคือถ้าเอาขึ้นมาอยู่บนบ่อปูนหรือบ่อกระชังบนบกนี่ มันภาระการล้างบ่อครับ คือเราไปอยู่แบบธรรมชาติในบ่อดินนี่ เราไม่ต้องล้างเลยครับ เอาเลี้ยงแบบสบายสบายผมมีสูตรใหม่แล้วการเลี้ยงหอย เลี้ยงง่ายสบายมาก ไม่เป็นภาระให้กับคนเลี้ยง คือเราไปลงบ่อดินแบบธรรมชาติ นี่คือบ่อดินของดาวเรืองฟาร์มปูนาและหอยเชอรี่สีทองครับ เราแบบง่ายๆครับ เรามีคลองมีอย่างนี้เราก็เอาหอยมาลงปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเลย เราไม่ต้องให้อาหุงอาหารอะไรเขาครับ ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละครับ เขาจะขึ้นวางไข่ ให้เขาฟักเอง พอมันโตหน่อยเราก็จับขึ้นไปขุนในบ่อกระชังอีกทีหนึ่ง อาหารนี่เราจะเป็นพวกใบมะละกอ พวกใบตำลึง แล้วก็ใบมันด้วย
อืม
ใบมันห้านาทีแล้วก็ต้นชูรสเนี่ยเขาเรียกกันต้นชูรส บางวันเราก็มีให้
อืม
บางวันเราก็ไม่มีให้ เราปล่อยแบบธรรมชาติเลยครับ
อ๋อนี่นะครับแต่ว่าในนี้หอยเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ เยอะเลยครับ
อื ม
แต่กลางวันเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับ
ครับ
สองบ่อนี่คือตัวนี้จะเป็นบ่อไอ้หอยเชอรี่สีทองเปลือกทองเนื้อทอง อันนี้จะเป็นสนิมเนื้อทอง แต่มันไม่แตกต่างกันครับ สนิมกับทองเนี่ยมันคล้ายกันหมดเลยรสชาติอะไรมันก็เหมือนกันหมดครับ ไม่แตกต่างกันแค่สายพันธุ์คือสนิมนี่มันเปลือกเขาจะหนาแค่นั้นเอง แต่ทองเนี่ยเปลือกเขาจะบางแค่นั้นเองครับ คือหอยเนี่ยมันรสชาติมันก็เหมือนกันราคาก็เหมือนกันอ่าแต่เรามีสองสายพันธุ์ไงมีทั้ง เปลือกสีทองเนื้อทองแล้วก็สนิมเนื้อทอง ครับ
ไว้ให้ลูกค้าเลือก
ไว้ให้ลูกค้าเลือกครับสนใจแบบไหนครับสนใจ
อยากได้แบบไหนมี
เชอรี่สีทองเนื้อทองเราก็มีเชอรี่สนิมเราก็มีอย่างนี้ครับ
มีบริการ
มีบริการครับ
ครับไหนขอขอดูหน่อยว่ามันมันของแท้หรือเปล่าพี่หอยอ่ะ
ของแท้ครับของแท้ครับ
โอ้ยนี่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 
นี่ครับของแท้เลยครับนี่เลยครับนี่
นี่โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ
นี่หอย เออครับ
เอ๊ะทำไมอันนั้นมันสีมันหมองๆอย่างนั้นล่ะพี่
เนี่ย เออหมองๆอย่างนี้คือเรายังไม่ได้อาบน้ำชะละร่างกายให้เขานะครับ
ไหนของแท้หรือเปล่าเช็คก่อนโอ้
เนี่ย นี่ครับนี่ถ้าเรามาทำความสะอาดอย่างนี้มันก็ดูสวยครับเห็นไหมครับ
อ
นี่คืรับคือตะไคร่น้ำเขาเกาะ
ม
นิดหนึ่งครับ
แต่คือตรงนี้พี่ก็จะมาขัดอย่างนี้เนาะ
นี่นี่ครับ ครับเนี่ยขัดให้ลูกค้าก่อนส่งลูกค้าเราต้องอาบน้ำ
ขัด
ขัดให้เขาครับให้ดูสวย
โอ้เป็นอย่างนี้ก่อนส่งเนาะ
ครับผมแต่ รับประกันได้เลยว่าเปลือกทองเนื้อทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
ครับเปลือกทองเนื้อทอง
แล้วถ้าเพื่อนๆน่ะต้องการสนิมอะพี่
สนิมก็มีอีกครับสนิม
สนิมก็มีอีกบ่อหนึ่ง
ครับครับสนิมก็มีอีกค้รับ
โอ
อันนี้จะเป็นลูกหอยครับเนี่ยลูกหอยประมาณ สองเดือนแล้วครับเนี่ยสองเดือนแล้วครับเนี่ย
อืม
นี่ครับ มันเยอะเกินไปครับมันแออัดกันเกินไปเราต้องแบ่งไปลงที่บ่อดินบ่อแบบธรรมชาติครับ พอมันโตอีกสักหน่อยเราก็คัดแยกไซส์ออกไปครับ
อ๋อ แสดงว่า พี่ก็ยังมีการเพาะลูกอ่าจากจากในบ่อพวกนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ครับก็ยังมีการเพาะด้วยครับ
มีการเพาะด้วย ส่วนหนึ่งก็คือเพาะลงบ่อปูนด้วย
ครับลงบ่อปูนอยู่ในบ่อกระชังแล้วก็พอโตขึ้นหน่อยเท่าเหรียญบาท เล็กกว่าเหรียญบาทหน่อยนึงก็เอาไปลงบ่อดินแบบธรรมชาติให้เขาโตแบบธรรมชาติ
ให้เขาอยู่ต่อ พอมันได้กี่สักระยะหนึ่งกี่เดือนพี่
ได้สักเดือนสองเดือนแล้วก็เอาขึ้นมาในบ่อปูน
อืม
คือเรา
แล้วแล้วพี่แล้วแล้วถ้าแบบ ไอ้ไซส์พวกเนี้ยครับพี่ตอนเนี้ย
อันนี้ยังไม่ได้คัดไซส์เลยนะครับนี่ยังรวมกันอยู่ยังไม่ได้คัดไซส์
อันนี้อายุเขาเท่าไหร่แล้วพี่
อันนี้เป็นสนิมครับประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับเนี่ยอันนี้เป็นสายพันธุ์สนิม
เดือนสองเดือน ยังไม่ได้คัดไซส์เนาะ
ครับยังไม่ได้คัดไซส์ครับ
เขาก็อย่าอ่ามีการแตกไซส์กันอยู่เนาะ
ครับ
โอ้
เราเลี้ยงแบบง่ายๆครับไม่ได้ให้หัวอาหารไม่ได้อะไรเรากินหากินพวกไอ้ใบตำลึงพวกนี้พวกก้านมะละกออย่างนี้ครับเนี่ย
อืม
เขาจะกินใบตำลึงเขาจะกินไปหมดแล้วครับนี่เหลือแต่ก้านเขา
โอ้
นี่ครับกินดีกินง่ายครับ
กินง่ายเนาะ โอ้นี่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 มีอะไรเนี่ยก้านมะละกอ
อันนี้ ก้านมะละกอครับเนี่ย
เขาก็กินได้ด้วยเหรอพี่
กินครับกินครับกิน
โอ้
นี่ครับ
ผมในส่วนตัวผมผมแนะนำว่าให้เอารุ่นนี้ไปเลี้ยงดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ในสภาพน้ำมาแล้ว
ครับคือปรับสภาพน้ำได้แล้วครับ
ได้แล้วอืมก็เอาไปเลี้ยงแล้วถ้า
ครับ
รุ่นไซส์พวกนี้อะพี่พี่ขายเป็นยังไงครับขายเป็นกิโลหรือ
ก็ก็ขายตามไซส์ครับอ่าขายเราขายตามไซส์เลยครับ
ขายตามไซส์ไม่ได้ขายกิโลใช่ไหมพี่
ไม่กิโลก็เป็นหอยเนื้อครับอ่ากิโลก็หอยเนื้อ
อ๋อก็ขายเหมือนกัน
ครับ
อู้ไหนๆก็พูดถึงราคาแล้วพี่ ขออนุญาตแล้วกันเนาะครับ อัปเดตหน่อย
ครับ
เพราะว่าระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีนี่ ตลาดหอยราคาเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้
ก็ราคามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละครับ
ราคายังอยู่เหมือนเดิม
ครับอย่างพ่อแม่พันธุ์เขาก็ขายตามฟาร์มต่างๆก็คู่ละหกสิบเจ็ดสิบบาทอย่างนี้ก็ไซส์พวกเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเนี่ยก็ตามขนาดตามไซส์ครับ
อืม ตามราคาคือราคา จะไม่ ไม่มีอ่อนลงเลยใช่ไหมพี่เลย
ไม่มีอ่อนครับไม่มีอ่อน
ราคาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไข่ก็ขีดละสามร้อยเหมือนเดิมครับ
อ่า ไข่ตอนนี้ไข่ขีดละสามร้อยเนาะ
ครับไข่ก็ขีดละสามร้อยครับ
อ๋อ พี่ดาวเรือง
แต่มีแถมทุกออเดอร์ครับไม่ใช่ว่าเราจะขายกันแต่ไซส์เหรียญพ่อแม่พันธุ์ไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบตามตามจำนวนที่ลูกค้าซื้อเรามีแถมทุกออเดอร์ครับ
ครับผม อ๋อ มีแถมด้วย
ครับมีแถมทุกออเดอร์ครับ
แล้วความต้องการของตลาดนะครับ ตอนนี้หนึ่งปีผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้ผลิตไม่ทันเลยครับพูดง่ายๆครับผลิตไม่ทันครับโตโตไม่ทันครับเออโตไม่ทันลูกค้าหรอกครับ
เหมือนเดิม อืม แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่
ครับ
แล้วรายได้ต่อเดือนตอนช่วงนี้จากเอาเฉพาะหอยเชอรี่สีทองอย่างเดียวนะพี่ เดือนหนึ่งได้หลายไหมครับ
เดือนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับออเดอร์นะครับนะ
ครับ
เราจะไปบอกว่าได้เดือนละ หมื่นสองหมื่นอย่างนี้มันมันคาดมันไม่ตายตัวมันไม่นิ่งนะครับ
อืม
บางทีวันหนึ่งเราได้เป็นพันกว่าบาทสองพันบางวันเราไม่ได้อย่างนี้นะครับนะ
อืม
อ่ามันเราจะกำหนดว่า เออเดือนละหมื่นสองหมื่นไม่ได้ครับเออแต่สรุปแล้วมีรายได้เกือบทุกวันครับ
อืม มีรายได้เกือบทุกวัน
ครับมีรายได้เกือบทุกวันครับ
มากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
อ่า แล้วตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่มาซื้อพี่นี่ซื้อเอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไป รับประทานครับไม่ทราบว่ามีตลาดเนื้อยังพี่
ตลาดเนื้อมีแล้วครับตลาดเนื้อมีแล้วครับ
อืม ตลาดเนื้อเราก็ขาย
ครับตลาดเนื้อ
อืม
เดี๋ยวนี้ ผลิตไม่ทันนะครับหอย <laughs> แต่ละฟาร์ม
ครับผม แล้วแล้วแล้ว
เออ
อ่า อย่างเนื้อเนี่ย พี่เอาไปกินเนี่ย ชาวบ้านที่เอามาซื้อที่ไปกินเนี่ยที่ขายกิโลเท่าไหร่
กิโลหนึ่งเลยครับ
ครับ
ตามฟาร์มผมนะครับ
อืม
ผมขายสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
นะครับ ครับกิโลหนึ่งหอยเนื้อครับ
หอยเนื้อ
ครับ
อ่า อย่างไหนถึงจะเป็นหอยเนื้อ เราต้องแยกไซส์แยกประเภทไหม หรือว่า
ไม่แยกไซส์ครับประเภทหอยเนื้อเราไม่แยกไซส์แต่คิดว่า ใหญ่กว่าเหรียญห้าเหรียญสิบประมาณนี้ครับ
คือไซส์พอรับประทาน
ครับพอรับประทาน
อายุประมาณกี่เดือนนะพี่
อายุขนาดนี้ก็ประมาณสี่เดือนครับ สี่ถึงห้าเดือนได้
แล้วถ้าเป็นไซส์เนื้อนี่ก็คือเอาตรงๆเลยก็คือออกจากบ่อดินเลยเนาะ
ครับผม
ไม่มีการมาพักมาแช่ปรับ
ไม่มีครับไม่มี
ส่วนที่มันเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย พี่ก็ต้องเอามา พักในบ่ออย่างนี้ก่อน
เอามาพักในบ่อเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บรังไข่เอาไปขยายต่อด้วย
อื
เผื่อบางทีมีลูกค้าสนใจ
ม
พ่อแม่พันธุ์บ้างรังไข่บ้างเราก็ต้องมีไว้ให้รอลูกค้า
อยากให้พี่ฝากอ่าถึงเพื่อนๆหน่อยครับสำหรับคนที่สนใจที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนี่ยครับ ต้อง เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เออการเตรียมตัวเราก็ต้องมีอ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่าพูดถึงคนที่คิดจะเลี้ยงนะครับ เราก็ต้องไปหาซื้อตามฟาร์มต่างๆเลยครับ ก็มาที่ฟาร์มผมก็ได้ครับ มีครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะเป็นไซส์เหรียญบาทไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบมีทุกไซส์ครับ อ่ารังไข่เราก็มีครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับ เราก็มีบ่อวงเราก็เลี้ยงในบ่อวงก็ได้ หรือจะเป็นบ่อกระชังก็ได้ หรือจะมีบ่อปูนอย่างผมทำนี่ก็ได้ครับ อืมครับ
เริ่มต้นเลี้ยงถ้าเราไม่อยากลงทุนทำบ่อปูนบ่อปูนนี่เราใส่กระชังบกมาเลี้ยงได้
กระชังบกกระชังก็เลี้ยงได้ครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดมาพับเป็นบ่อก็ได้
ครับผม
ทำง่ายๆก่อนเนาะ
ครับ
เรียนรู้ไปก่อนเนาะครับ
ครับผม
ช่องทางที่เพื่อนๆจะติดต่อพี่ได้ครับมีช่องทางไหนบ้าง
เออช่องทางก็ทางเพจก็ดาวเรืองฟาร์มปูนา เฟซก็ดาวเรืองจำปาแดงอ่าทางไลน์ก็ติดต่อได้ครับ อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าศูนย์สองห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามสอง ยินดีให้ความรู้คำปรึกษาครับ
ว่าตอนนี้ตลาดของหอยเชอรี่สีทองก็ยังเดินไปได้
เดินไปได้ครับ ยังเดินไปได้ครับ
ยังมีคนสนใจอยู่
ยังไม่ตันครับยังไม่ตันครับครับ
ไปได้เรื่อยๆเนาะ
ครับยังไปได้เรื่อยๆครับ
ครับต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่เมตตาให้เกษตรเซราะกราวร์ได้มาถ่ายทำนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ